เลยครับได้ไหมนั่น
ได้ได้ได้
ดึงได้ไหมครับ
ไม่ได้
เห็ดถ่านดอกเริ่มเลยครับเอาเสียมขุดก่อนครับ
แอลแอลค่ะ
เสียมขุดก่อนครับช่วยช่วยช่วยเอาข้างๆเลยครับนั่น
จะได้ นู่นอยู่ข้างล่าง
อืมเฮ้ย
โอ้ย
อืมแล้วเอาดินมันออกนิดนึงนะลูกนะหักเอาดินมันออกนิดนึงนะครับ
มีเชื้อมันเลย
มันเคลื่อนมันอีกไหมน้อนี่ถ่านดอกที่สองของพี่คุณเด้นี่
นี่อ่ะ
โอ้โหหน้าเท่าพี่คุณเลยครับ
อืม
หันหน้ามาดูสิครับ
เนี่ยเนี่ยขามันจะตรงนี้
ครับ
แต่ใช่ไหม เออใช่อยู่นิดนึงแต่แต่มันหักแล้ว
ไหนเราเอาหน้ามันมาดูที่หน้ากับพี่คุณอ่ะโอ้โหเท่ากันเลยครับ
ไม่มา มีแมงอะไรไม่รู้
อ๋อมีแมงอ่ะมันมากินไม่เป็นไรแล้วเราไปล้างออกได้ครับ
กินเห็ด ไปเก็บใส่ตะกร้า
เก็บใส่ตะกร้าเลยครับมาใส่ตะกร้าดูสิครับ
โอ้ ดอกใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้ดอกใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับอื
โอ้โห วางเบาๆหน่อย
มเริ่มเลยเลยครับ
เดี๋ยว
มาเริ่มเลยครับพี่คุณเห็นเองพี่คุณเก่งมากเลย มีคุณที่เห็ดผึ้งด้วยครับครับ เห็ดผึ้งน้อยด้วยครับอื
ดูนิทานอยู่ตรงนี้เห็ดพึ่งอยู่
ม คุณเห็นเองเลยครับเห็ดถ่านกับเห็ดผึ้งนี่ครับ
เนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้ลูกมัน
ระวังด้วยครับใช้มือนั่น
โอ้ย
หาไม้
มาคิดคิดทาง ไม้คุณล่ะ
ไม้คุณอยู่แถวนี้ไงครับ เห็นเห็ดถอดหมวกเลยเหรอครับนะ อู้ยเอาไม้ให้คนก่อนครับไม้ให้คนก่อนครับ
นี่